ทำไมลูกน้องเราเนี่ย มันทำได้เท่านี้วะ
ทีมของเราเนี่ยไม่มีความสามารถหรือเปล่า
แรกๆเขาก็ดู active ดีทำไปทำมาเนี่ยความ active ของเขาอะน้อยลง
ทำไมฉันถึงไม่ถนัดสิ่งนี้ แล้วก็แบบทำไมถึงทำไม่ได้สักทีทำไม่เก่งสักที
ใช้เวลาส่วนใหญ่กับการแก้ปัญหามากกว่าไปสร้างผลลัพธ์หรือสร้างไอเดียใหม่ๆ
มันมีข้อจำกัดของการขยายตัว เติบโตไม่ได้ตามที่เราต้องการ
วิธีที่เร็วที่สุดในการสร้างความมั่งคั่งคือ รู้ว่าการหาเงินแบบไหนเหมาะกับตัวคุณ เราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับคู่มือที่บอกวิธีใช้งานตัวเองได้อย่างเต็มที่ และ METAWEALTH ช่วยถอดรหัสความมั่งคั่งนั้นให้กับคุณ
เหมือนเป็นไบเบิลไม่ให้ต้องไปเรียนรู้ลองผิดลองถูกเอง
เรา assign ให้คนที่ใช่ ให้เขาทำงานที่เขาชอบ
มันทำให้เหมือนขับรถแล้วมี navigator แล้วเรารู้ว่าเราจะต้องไปทิศทางไหนก่อน เพิ่งเข้าใจว่าอ๋อมันมีโปรไฟล์ที่แตกต่างกัน ที่เจ็บสุดคือเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนโปรไฟล์ของเราที่มันถูกต้อง
อย่างแต่ก่อนเนี่ยเอา creator มาทำเอกสาร ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงทำเอกสารผิดบ่อยจังเลย ความละเอียดไม่มี
ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเขาก็ไม่ละเอียดเหมือนเราไงแต่มีจุดเด่นด้านอื่น
มันก็ทำงานง่ายขึ้นเยอะ
การมีปัญหาในการทำงานก็ลดลงเยอะ
วิธีการที่เราเริ่มเปลี่ยนละในงานที่เขาชอบ ถ้าเราให้โอกาสเขา มันก็สามารถที่จะเห็นผลงานเขาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น การสื่อสารมันก็ดีขึ้น เป้าหมายงานก็ชัดเจนขึ้น แล้วก็สำเร็จผลได้เร็วมากขึ้น
เรียนเพื่อให้รู้จักว่าเราเป็นใคร ลูกค้าเป็นใคร คนหลากหลายในทีมเราเป็นยังไง แล้วสามารถประยุกต์ใช้และเข้าใจทุกคนได้ เข้าใจตัวเองได้ เข้าใจธุรกิจได้ ผมว่ามันเป็นเครื่องมือที่ดีมาก
ถ้าจะบอกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง แต่สำคัญที่สุดคือต้องรู้จักตัวเอง รบกี่ครั้งเราก็ชนะในทุกครั้งค่ะ
อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะ โดยการเริ่มจากพื้นฐานนี่แหละ เข้าใจตัวเรา เข้าใจทีมงาน หาโมเดลธุรกิจที่เหมาะกับเรา แล้วก็ทำให้ประเทศไทยนะครับ สามารถเชิดหน้าชูตาได้บนโลกใบนี้